ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนเด้อครับผมพามาเบิงการหาอยู่หากินอยู่ในกรุงเทพครับผมเออนี่แหละครับผมสิพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนมาเบิงการหาอยู่หากินในกรุงเทพครับว่าว่าคนอีสานบ้านเฮาดิ้นรน เมื่อวันหยุดสิเป็นยังไงครับนี่แหละครับมาครับมาตามผมมาครับ โอ้ได้วะเนาะติดโดน
ติดใหม่อยู่
ติดไหมครับ
ติดจากตัวเลย
โอ้ยไม่
ไม่ยัง
โอ้
ข้าวข้าว
ฟ้าวเนาะครับเนาะงวดนี้เนาะครับเนาะ
ไม่
เออมันติดไหมครับ นี่ครับคล้องนี่ครับคล้องปากปากคล้องตลาดครับผมนี่มองผมมาทายครับผม นี่ครับ นี่เด้อครับ มันบ่เป็น ห่วยคืออยู่บ้านเฮาเด้อครับผมเป็นคลองครับผมนี่เออ เอฟ ซี ครับนี่แหละครับมาวานอยู่คลองนี่แหละครับ หลังตลาดครับผมเออ ถ้ารุ่นน้ำกันครับ เอฟ ซี ครับอ้าวจวดอันที่สองครับผมเออ วานเที่ยวที่สองเลยครับ เอฟ ซี ถ้ารุ่นน้ำกันครับวังหันมันถือกไหมครับผมเออ วังหันมันถือกไหมวังหันมันถือกไหม เออ อันนี้คลองในหลังตลาดเอ่อ ปากคลองตลาดนะครับ นี่แหละครับ ขันวันหยุดพวกผมสิมาหา อยู่หากินยังสี่แหละครับเออกับป๋า เออเพิ่นเอิ้นนายพรานครับ เออ เซียนเพิ่นพาหาปลาในกรุงเทพนี่แหละครับผมอืม ปลาหมองปลาหมองทีมงานของผมนี่แหละครับผมทีมงานคนมัญจาครับผม เออถ้ารุ่นน้ำกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคน รุ่นครับถ้ารุ่นครับผมเออ ถ้ารุ่นน้ำกันถ้ารุ่น ถ้ารุ่นครับถ้ารุ่นครับ ถ้ารุ่นน้ำกันถ้ารุ่นน้ำกัน เอฟ ซี ทุกคน วันเทียที่สองครับวันเทียที่สองวันเนี่ย พ่อได้พ่อได้ซื้อกับเขาครับที่ในกรุงเทพ พอแล้วแรงพอแล้วแรงเออ มันก็ยังดี หาซื้อกับเขาวกินอยู่ครับผมมาวานจังสี่ครับ เออ ครับรุ่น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  เอฟ ซี ครับรุ่นครับ นี่รุ่นรุ่นรุ่นซอยผมรุ่นครับผม เอฟ ซี ทุกคนซอยรุ่นครับ ได้บ่น้อได้บ่น้อ เที่ยวที่สองเนี่ย โอ้ได้บ่น้อได้บ่น้อรุ่นครับรุ่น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  รุ่นรุ่น เอฟ ซี รุ่นรุ่นรุ่น
นี่แล้ว ตัวที่สองก็ปิว
โอ้โบเบเนาะครับเที่ยวที่สองโบเบคือกัน <laughs> เออ เที่ยวที่สองก็บ่ได้ครับเที่ยวที่สองก็บ่ได้ใจเย็นๆครับอยู่นี่นี่
เย่เย่เย่
อ่า
ถึงมาถึงมา
เดี๋ยวมีแห่ครับเดี๋ยวมีแห่ จับขี้เงี้ยออกไปปากกันครับ น้ำเที่ยวครับนี่ติดน้ำอยู่
แดดก็มันแดดนะกลางไป ยามเช้าเขาลอยเป็นฝูงเป็นหมู่อยู่
แม่นี่เรียกยุดจุดเนี่ย
ก็สิลอย
ใช่ครับ ถ่ายบรรยากาศอยู่ในคลองนี่ครับ นี่นะครับเห็นบ่ครับคลองคลอง คือคลอง คลองตลาด ตลาดบ้านหม้อครับ ซื้อคลองของตลาดบ้านหม้อได้ครับนี่ครับคลองนี่ครับผมเออ เอฟ ซี ครับ ตลาดบ้านหม้อบ้านเฮาเอิ้นล่ะครับ ตลาดบ้านหม้อตลาดบ้านหม้อนี่ครับคลองนี่ ซื้อคลองเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับนี่ นี่ครับนี่ เห็นบ่ครับเดี๋ยวผมจับหอยให้เบิ่งครับผม เอฟ ซี เห็นหอยบ่ครับเนี่ย หอยหอยจับได้บ่น้อบัด อึ๊บโอ้ ได้แล้วครับอ่าอันนี้ เอฟ ซี ว่าหอยยังครับนี่ เออยังอุดมสมบูรณ์อยู่เด้อครับเด้อ เห็นบ่ครับ เอฟ ซี เห็นบ่ครับหอยหอยเด้อครับนี่หอย อืม ครับหอย ยังอุดมสมบูรณ์อยู่ครับผม อืมแบบธรรมชาติแหละครับ นี่ครับ โอ้หอยก็มีหอยยังคอมเมนต์บอกผมเนี่ยเด้อครับเด้อขันอยู่บ้านผมเอิ้นหอยหอยปังนี่ยังมีอยู่ครับหอยปัง นี่เด้อหอยปังครับหอยปัง นี่ ขันพ่อแม่พี่น้องว่าผมบอกผิดกะคอมเมนต์บอกได้เด้อครับเด้อคนเฮามันก็มีการผิดพลาดครับผม ปล่อยเขาปล่อยลงธรรมชาติคือเก่าครับ <laughs> เดี๋ยวผมไปหาแล้วก่อนเด้อครับเด้อ รุ่นซอยกันครับรุ่นซอยกันว่ามันสิแล้วแรงบ่มื้อเนี่ย นี่ครับคลองน้ำใส เอฟ ซี ครับถ้ารุ่นซอยกันเด้อครับเด้อนี่เที่ยวที่สี่ครับผมอ่า จังใด เอฟ ซี กับซอยผมนะครับคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปก็ได้ครับ อ่า ว่าคลิปนี้เป็นยังไงครับ เต้นบ่ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนคอมเมนต์ให้ผมหน่อยเด้อครับเด้อ คอมเมนต์มาเลยครับคอมเมนต์มาให้ผมเลยครับคลิปนี้ครับ เอ้าจอดจาดแล้วครับผม เบิงเบิงเบิงรุ่นซอยกันเด้อครับ เอฟ ซี ครับ อ่าถ้ารุ่นอีกครับถ้ารุ่นอีก อันนี้เที่ยวที่สี่ครับ เที่ยวที่สามมันหันได้สามตัวครับผม คุ้มแล้วครับคุ้มแล้ว พอแล้วแรงแล้วไปปนไปแก้วบ้านเฮา ถ้ารุ่นซอยกันรุ่นซอยกันครับผมรุ่นซอยกันเด้อ เอาครับเอารุ่นครับรุ่นรุ่นซอยคนมัญจาครับผมรุ่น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  อ่า ระดับนายพรานลงแล้วบ่ต้องห่วงครับมื้อนี้ อืม บ่ได้ต้มก็ได้ป่นละไป บ่ได้ป่นก็ได้ย่างเมียบ้านละครับมื้อนี้นายพราน <laughs> บ่เล่นซื่อๆนะครับผม เอฟ ซี ครับมันจังได้หัวอ่า อ๋อมันสิได้จำใจลาน้ำตาลินจำเสื้อจำสินจามกางเกงในถ้ารวยเมื่อไหร่จะมาไถ่คืนมาครับเอารุ่นครับรุ่นรุ่นรุ่น เอฟ ซี รุ่น รุ่นซอยผมครับรุ่นซอยผมเที่ยวที่เสียนี่มันสิได้จักตัวครับผมซอยกันครับซอยคนมัญจาจะลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยครับเด้อเพราะว่า เอฟ ซี สิบ่ได้พลาดคลิปดีๆของผมครับเอารุ่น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  รุ่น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 
อ้าว
ว้าวโบเบ โบเบโบเบงวดนี่ครับผม โบเบ เอฟ ซี ถ้ารุ่นซอยกันนะครับ เอฟ ซี ครับทุกคนครับว่ามันสิเป็นปลาอีหยังครับผมอืมแต่ว่ามันเข่าเผาแล้ว
ปลาดุกปลาดุก
อืม เบิ่งครับ ขันนายพานเพิ่นมาน้ำเนี่ยโอ้บ่ต้องห่วงครับนี่ครับเจ้าเก่าแล้วครับผมเนี่ยเออนี่ครับอ่า นี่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 
จวดจะมี
อ่า
ดึงแล้วดึงแล้ว
ดึงแล้วครับดึงแล้วนายพรานเพิ่นบอกเอา
มาอยู่ดอกบ่รอดดอกวันนี้
เอา
แต่แบบนี้บ่รอด
โอ้คันจวดจ้าจังสั้นก็เออผมว่าพอสมควรอยู่ครับเอาเอาล้วนซอยกันครับ เอฟ ซี ครับ
ติดติด
เออติด
นี่ต่อบ่อยู่
ติดหยังเนาะนี่เนาะ
ต่อบังบาท
ล้างมาปิดดู
เอาเอา
ล้างมาบ่ล่ะล้างมาอยู่ตัวเนี่ย ติดบ่
รุดแล้ว
เอาเอารุ่น เอฟ ซี รุ่นวังหันมันเจอต่อครับมันเจอต่อ
อยู่บ่เนาะ
เออ เอารุ่นครับรุ่นโอ้ยผันมาถือต่อครับ
ดึงหมดละ
มันเข้าเผาแล้วก็บ่ดีเนาะ
มิดซีรีเอาเอาเบิ้งครับเบิ้ง เอฟ ซี เบิ้งครับ
แป้น้ำใหม่หรอกน้ำต้อหรอบ่
โอ้ไปน้ำต่อแล้วมั้งผมว่า เอาเบิ้ง เอฟ ซี เบิ้ง ซอยกันรุ่นครับซอยกันรุ่นว่าคนมัญจาสิ
อยู่อยู่
รุ่นได้บ่โอ้ โยโยโย เอฟ ซี โยโยครับเนี่ย โอ้หมาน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 ครับหมานหมานการหาอยู่หากินน่ะ
แต่ดูใครซ้ำ
โอ้ใครอีกตั้งหากเองเลงเลยครับ ว่าเห็นไหมครับสดสดเลยครับ เอฟ ซี ครับโอ้ย
โคตรไปเร็ว
<laughs> นี่ครับ เอฟ ซี ครับนี่ครับ เห็นไหมครับโอ้ยสดสดเลยตัวบักไง เอาได้ปนแล้วได้ปนแล้ว ครับ เอฟ ซี ครับได้ซ้ำนี่แหละครับการหาอยู่หากินก็ได้ย้อนคาบหนึ่งอยู่ครับผมเนี่ยเออลดลด คำใส่ใจ ลดเงินลดทองเขาไปได้ละหลายอีหลีหรอครับผมทั้งสะเอือเด้อ
มีเงินมีเงินรถอยู่ดอกเลยผมทองไม่มี
สี่กิโลมื้อนี้
เออ
ทองให้รถดอก
มื้อนี้สี่กิโล
นี่แหละครับผม
เอาเบิ่งนานนายพรานนี่
ข้อสมควรอยู่ครับอ่านี่ นี่ครับผม วังหัน เอฟ ซี ครับนี่สิมาขัวขัวซอยกันครับอยู่บ้านเฮาเอื้อนว่าขัวเนาะ นี่ครับ นี่เป็นขัวครับ นี่ผู้เก่าแล้วครับมือมือปราบ บ่แม่นมือปราบสันทเวสีได้ครับ อันนี้มือปราบปลา สุดยอดครับพวกเนี้ย น้องชายผมนี่แหละครับน้องชายคนมัญจานี่แหละครับผม